สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ใน Minecraft หนึ่งร้อย วันนะครับ หนึ่งร้อย วัน Daily สิ เราอยู่กันในวันที่ ยี่สิบสี่ กันแล้วนะครับทุกคนครับ แล้วก็อยู่กับเบนจามินนะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยผมได้ไปทำอะไรนะ ไปหา อ๋อ ไปหานี่ครับ ไปหาปะการังเนาะ ซึ่งวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปหาเต่านะครับ เพื่อ เพื่อที่จะมาเลี้ยงแถวบ้านเนาะ ผมอยากได้ไข่มันนะครับ เอาละ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราน่าจะไป อันนี้ก่อน ก่อนไปนะ ผมให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นสมุดที่ผมเอาไว้ดูนะว่า วันวันหนึ่งเนี่ย ผมต้องทำอะไรบ้างเนี่ย ก็ใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะครับ ก็น่าจะพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้นี่แหละ วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยแหละครับ ทุกคนครับ เอาละ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปกันเลยดีกว่านะครับ เอาละ ผมกลับมาที่เดิมนะครับ ที่เก่า ที่ที่เราเคยจากไปนะครับ เอาละ คือเรามาหาต้นปะการังเนาะ มันจะได้หาแบบง่ายๆนะครับ จริงๆผมเคยเจอแล้วแหละ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ปะการังก็น่าจะมีแหละนะครับ เต่าอะนะ โอเค เดี๋ยวผมทำเป็นกล่องคราฟแล้วก็ทำเป็นเรือก่อนแล้วกันเนาะ จะได้พาเบนจามินไปด้วยแล้วกันนะครับ ไป หิมะมาตกนะครับ ช่วงนี้มันน่าจะฤดูหิมะเนาะ ฤดูหนาวนะครับ ฤดูหนาวเนาะ มาครับ ไปกับเบนจามินเนี่ยแหละครับ ทุกคนไป เอาเลยครับ ผมน่าจะเจอแล้วครับ นั่นไงครับ ตรงนี้นี่ครับ มีเต่าเต็มเลยครับ มีเต่าสองตัวเนี่ยไม่เต็มเลยนะครับ มีแค่สองตัวเองนะครับ จริงๆอะผมอยากได้เยอะๆนะครับ มันจะได้แบบว่า มันจะได้ไข่มาเยอะๆไง แต่ว่าตอนนี้ผมเห็นแค่สองตัวเนาะ ไม่เป็นไรนะ เราเอาแค่นั้นแหละนะครับ มันน่าจะผสมกันได้อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเต่าอะครับ มันมีตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าพวกหมาแมวอะไรพวกนี้มันไม่มีนะ เอาเลยครับ เดี๋ยวแค่สองตัวนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละนะครับ สำหรับคอกหนึ่งเนี่ย ไปครับ เราน่าจะกลับบ้านกันได้แล้วนะครับทุกคน ไป ไปกันเลยครับ โอเคครับ ผมกลับมาเลยครับ คือผมจะทำเป็นรั้วที่ทำมาจากข้าวอะเนาะ ซึ่งผมเห็นแล้วครับว่า texture มันน่าจะดูดีนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ทำไม่ยาก ผมเปลี่ยนหมวกอะไรกันนะ เบนจามินมันใส่หมวกเป็น เป็น angel นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนบ้างดีกว่านะ นี่ครับ ให้มันเหมือนกันนะ นี่ เป็นไง จริงๆอะครับ หมวกมันเปลี่ยนได้นะครับ สำหรับม็อบปกติเนี่ย มันเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำมาเลยนะ ไม่ได้ craft มานะ เอาละ เดี๋ยวผมจะสร้าง อ่า เล้า เล้าเต่า เล้าเต่าไว้ตรงริมทะเลนั่นแหละครับ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็เล็กเลยแหละครับ เล็กมากเลยแหละ แค่นี้พอนะ ผมไม่อยากให้มันใหญ่เกิน ว่าเต่าอะครับ มันก็ไม่ มันจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรหรอกนะครับ มันแค่เอามาตกแต่งเฉยๆอะเนาะ จริงๆผมจะเอามาทำพวกอควาเรียมด้วยแหละนะครับ เอาละ แค่นี้พอนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทุบไอ้พวกนี้ออกนะครับ มันเปลืองนะ มันต้องใช้เป็นข้าวเพื่อมาทำอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็น เขาเรียกว่าป้ายมาแปะนะครับ ป้ายเต่า โอเค ผมจะปลูกต้นมะพร้าวนะครับ มันจะได้ feel เป็นแบบว่าริมเลนะครับ ไม่ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามะพร้าวอันนี้มันปลูกได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้เนี่ย มันไม่มีประโยชน์เลย ลูกมะพร้าวเนี่ยนะครับ นี่ครับทุกคน ผมคิดว่านะ มันน่าจะต้องทำอะไรกับมะพร้าว อันนี้สักอย่างผมก็เลยไป search มา ปรากฏว่ามันทำอันนี้ได้ครับทุกคน เป็น coconut shuck นะครับ มันคือเนื้อในของมะพร้าวนี่แหละ แต่ว่ามันเอาไปปลูกไม่ได้หรือเปล่า ต้องลองเอาไปวางดูนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าได้นะ น่าจะต้องใช้เป็น coconut sapling เนี่ย อาจจะต้องไปหามาจากใบไม้ของต้นมะพร้าวนี่แหละ นี่ครับ ปลูกไม่ได้จริงด้วย อ่ะ แล้วนั้นต้องไปหาแล้วแหละครับ คิดว่ามะพร้าวปกตินี่น่าจะปลูกยาก ปลูกไม่ได้เนี่ย เอาละผมได้มาเลยครับ เป็นต้นปาล์ม sapling นะครับ คือมันก็คือต้นมะพร้าวนี่แหละนะครับ เราปลูกไปเลยแล้วกันนะ เอาบัวน้ำโรยไปครับ นี่ครับ มันก็ได้ feel อยู่นะ ได้ feel เป็นริมเลอยู่นะครับเนี่ย เอาปลูกไปครับ นี่เป็นไง แค่นี้พอนะครับ แล้วเราปัก อ่า lantern หน่อยแล้วกันเนาะ จะได้ส่องสว่างนี่ครับ เพราะว่าแถวนี้มันมืดมากนะครับ มันเป็นเพราะว่าเรามีต้นไม้ใหญ่รอบบ้านเยอะมากๆเลยเลยครับ โอเค น่าจะเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเต่าโรยไปเลยแล้วกันเนาะ ปล่อยเต่านะครับ ปล่อยเต่า โอเค แต่ก่อนอื่นนะผมขอตกแต่งก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมอยากให้มันแบบฟาร์มเต่ามันมีอะไรนิดนึงนะ จริงๆมันต้องมีป้ายนะ ป้าย ป้ายแปะ อยู่ตรงเสาตรงนั้นนะครับ เสาข้างหน้า โอเค ผมปล่อยเต่าแล้วครับทุกคน ให้มันผสมกันก่อน ผมไม่รู้ว่าไข่มันน่ะ มันจะฟักเมื่อไหร่นะ อาจจะนานๆนิดนึง หรือว่าอาจจะฟักเลยก็เป็นได้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเต่ามันเลี้ยงไง ผมลืมละ อืม อันนี้ต้องรอหรือเปล่า ไม่ฟักครับทุกคน มันไม่ฟัก มันไม่ฟักเลยครับทุกคน โอเค ผมคิดว่าเราน่าจะต้องรอ โอเคครับ อืม เบนจามินมาถือเป็น เขาเรียกว่า Ender Pearl มาด้วยนะ มันน่าจะไปเอามาจาก Enderman เนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะเอาก่อนแล้วกันเนาะ ต้องเอาอะไรไปแลก เอาเป็นปลาไหม นี่ นี่ไง เรียบร้อยครับ ได้เนื้อโพมาด้วยนะ ใส่เบนจามินไปจับมานะ เอาละเดี๋ยวผม นี่นี่ครับ ผมว่ามันเริ่มละ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ผมเอามาซ้อนกันเฉยๆนะ มันเท่ดี คือมันไม่ฟักทุกคน มันไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วเนาะ หรือว่าจะต้อง มันต้องการแบบว่าเต่าเพิ่ม อืม ผมเอาเต่ามาเพิ่มเลยครับทุกคน เพิ่มเป็นสี่ตัว นี่มีตัวหนึ่งหลายกว่าเพื่อนนะครับ ผมคิดว่ารอบนี้แหละ มันจะต้องฟักละ ให้มันฟักกันให้ได้นะ มันไม่มาว่ะทุกคน เต่ามันไม่ยอมฟักกันนะครับ อาจจะเป็น เอ้ย หมายถึงว่าเต่ามันไม่ มันไม่ฟักไข่อะเนาะ อืม ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ลืมอ่ะ โอเค ผมปล่อยเลยครับทุกคน ให้มันไปตามไปไหนก็ไปนะครับ ไปฟักที่ไหนก็ไปนะครับ มันน่าจะฟักสักที่นึงแหละ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ตอนหกโมงเย็น บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน บาย